เราเปิดออกก็คือแบบว่าน้ำมันไม่บก น้ำมันลดลด ลดลดไม่ทันนะครับ
อืม
เราก็เลยเปิดออก
อ๋อน้ำมันลดไม่ทันเราก็เลยต้องลด
ครับ ครับเพราะว่าอันนี้โตก่อนแล้วครับ
ลดออก อืม
สิบห้าวัน
แล้วตอนนี้สภาพหอยเป็นไงบ้างอะเท่าที่น้องไปดู
โคตรเยอะเลยครับ
ฮะ
โคตรเยอะเลย
จัดการกันยังไง
การก็คือ เอาเอาเอาแบบเบสิกเลยนะครับ
อืมอืม
ลงทัวร์มัน
ลงทัวร์
ครับ เก็บเลย
เก็บ
ครับ
<laughs> ตามเก็บนะคะ ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะคะเช้าวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะตรงนี้นะคะเราก็อยู่กันที่นาคำยอดค่ะ อ่าเนี่ยแหละค่ะ ค่ะมาคุยกับคนที่กำลัง เก็บเลยตอนนี้อาสุดาเจริญธรรมค่ะ หอย
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ นี่แหละค่ะตัวเป็นๆเลยนะคะแบบนี้เอาใส่ตรงไหนคะนี่เลยใช่ไหมคะ
ก็เอาบอกเท่าที่รู้อะนะคะ
ค่ะค่ะค่ะเท่าที่ทราบตอนนี้เท่าที่รู้
ก็ประมาณเพราะว่ามันมันมันไม่มีอะไรเที่ยง
เดิมมานะคะเห็นว่า เห็นว่ามีการ เอ่อไถไถปรับไถปรับดินก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไถปรับดินแล้วก็ใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมคะที่เรา
ใส่เอ่อจุลินทรีย์น้ำขี้หมูค่ะ
ใส่ใส่จุลินทรีย์ตามธรรมชาติ
ใส่จุลินทรีย์ก่อนเสร็จแล้วก็ถึงจะไถแล้วก็ทิ้งไว้ เอ่อ
ทิ้งไว้สัก สอง
ไม่ได้ทิ้งไว้ค่ะคือแบบว่ามันยังไงล่ะ
ไถแล้วก็ไปทำอย่างอื่น
มันประมาณ ค่ะทำแปลงอื่นเวียนกันมาทำให้มันลงตัวพอดีพอดีก็ประมาณเดือนนึงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อือฮึ
พอทำแปลงอื่นเสร็จแปลงนี้แล้วก็ ไถแล้วก็ คลาดอีกทีนึง แล้วก็กล้าที่เตรียมไว้อะ
ค่ะ
แล้วก็มาดำ
แล้วก็ค่อยมาดำเหมือนแปลงโน้นใช่ไหม
ค่ะ
โอ้รวมแล้วก็
แต่ว่าก่อนที่จะดำเนี่ยเราต้องเก็บหอยก่อนเพราะว่าหอยมันเยอะปีนี้อะนก นกปากห่างไม่มา
เออ
<laughs> เราก็เลยลำบากค่ะ
นกปากห่างไม่มา
แต่ปีที่แล้วน่ะ
แล้วก็ไม่บอกล่วงหน้าใช่ไหมคะว่าจะไม่มา
ใช่
เพราะเพราะอะไรล่ะคะเขาถึงไม่มาเห็นว่า
เพราะว่าหอยอาจจะไม่เยอะเท่าที่จำนวนสมาชิกเขาจะกินนะคะ
โอ
เขาก็เลยไม่มา
้ เขามากันทีก็ต้องมากันเป็นครอบครัวใหญ่เนาะ
เป็น ค่ะเป็นฝูงใหญ่
มาเป็นฝูงใหญ่ดังนั้น
เจ็ดแปดร้อยตัวอะไรเงี้ย
อาจจะไม่พอกินเขาก็เลยไม่ค่อยมาใช่ไหมคะ
ค่ะก็ก็เลยไม่มาอาจจะนะเดาเอาเองไง
จะเดาคาดเดาเอาว่า
<laughs> คาดเดา
แล้วทีนี้อากาศบ้านเราก็ เมื่อวานเนี้ยเมื่อวานซืนเนี่ยยัง อุ่นๆรู้สึกจะร้อนด้วยซ้ำแต่พอมาอีกสองวันถัดมานี่ก็ หนาวเลยอะค่ะ
ค่ะอันนี้ก็มีผลต่อหอยนะคะเพราะว่า
มีผลต่อหอย
ถ้าอากาศ อุ่นๆอากาศ อุ่นๆเนี่ยหอยมันจะชอบหอยจะออกมากิน
อืม
ข้าวแต่ถ้าอากาศเย็นเนี่ยหอยเขาจะมุดเข้าไปในดินเพื่อรักษาอุณหภูมิของตัวเองค่ะ
อืมแล้วมันทำให้เราก็เข้าใจหายาก หายากใช่ไหมคะ
ค่ะมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะเขาก็เขาก็
เขาส่งไปแล้ว
หากินเลี้ยงชีวิตน่ะนะจะไป
อืม
ว่าอะไรก็ไม่ได้หรอก <laughs> ก็เหมือนคนเนี่ยแหละ
<laughs> ในขณะเดียวกันก็ตอนจริงวันนี้นี่เราก็เห็นอาศิราบอกว่าก็เริ่มไม่ค่อยมีเหมือนเหมือนวันก่อนใช่ไหมคะ
ชีวิตของเขา ค่ะ
เพราะว่าเขาว่าเขาอาจจะหลบ
อ่าคือค่ะช่วงนี้อากาศเย็นอีกเขาก็จะมุดลงไปในดินอีกค่ะ
ใช่ไหมคะ ไปในดิน
แล้วถ้าเกิดช่วงกลางวันที่อากาศอุ่นๆเนี่ยเขาจะออกมาอีกทีนึง
ก็จะออกมา
ค่ะ ก็ยังไงอะเป็นการ เอาชีวิตรอดตามธรรมชาติของสัตว์
นี่ตัวเล็กตัวน้อยก็มี
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตัวเล็กมีไม่มากมี ประมาณนึงแต่มีแต่ตัวใหญ่เยอะ
อืม แล้วถ้าเราไม่เก็บนี่ปล่อยให้เขาโตไปเขาก็
ก็ข้าวแล้วก็กุดหมดเลยค่ะ <laughs> ใช่ด้วนหมดเลยดูแปลงนู้นนะหายไปครึ่งแปลงเลยค่ะ
กุด หายไปครึ่งแปลง
ใช่ถ้าเราไม่เก็บมันนะคะเขาจะกินจนหมดนั่นแหละ
อ๋อ
โตขนาดไหนเขาก็จะกิน
เขาเขากินส่วนไหนให้กินต้นต้น
เขากิน เขากัดต้นเลยค่ะ
อ๋อส่วน
กินต้น เพราะข้าวต้นเล็กไงคะกว่าจะโตแล้วก็
อ๋อ
ต้องดูแล
อ๋อกินต้นเล็กๆด้วยนะอืม
ไม่ ต้นเล็กต้นโตเขาก็กินแต่ว่าคือช่วงนี้ข้าวต้นเล็กไงมันเป็นข้าวสำหรับดำเครื่องเนี่ยต้นไม่ต้องใหญ่คือข้าวสิบห้าวัน
อืมอ๋อ แล้วหอย อืม
ข้าว
ชอบกินตรงนั้นมันจะเหมือนกับที่เราเอามาทำน้ำอะไรนะ
เอาน้ำผักปั่นบ่
น้ำผักปั่นน้ำยอดข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าน่าจะอย่างนั้นนะคะ
น่าจะอย่างนั้นเนาะที่เขาเอาข้าวสาลีข้าวอะไรเงี้ยมาทำโอ้หอยโข่ง
ค่ะ
อร่อยของเขาตาม
ก็รัก
นั้นแล้วเนาะเขา
เอาชีวิตรอดเขานั่นแหละค่ะ
ชีวิตรอดเหมือนกัน ก็เลยไม่ว่ากันเหรอคะ
ก็ไม่ว่ากัน
เพียงแต่ย้ายแล้วย้ายเขาไปไว้ตรงไหนแล้วคะนี่
ไปไว้ในน้ำไว้ในบุ่งในที่กุดหอยค่ะ
อ๋อที่กุดหอย
ค่ะ
บุ่งหอยใช่ไหมคะเป็นเป็นเมืองของหอยเลยว่างั้นเถอะ
กุด ค่ะ เป็นกุดหอยเขาเรียกกุดหอยเลยอาจจะแบบว่าน้ำมันอาจจะมีอยู่ตลอดไงหอยก็เลยมีตลอด
กุดหอย อืม
แต่สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นแต่หอยจุ๊บหอยอะไรพื้นบ้านเราแต่นี่เป็นหอยที่มาจากต่างประเทศไม่รู้ยังไงค่ะ
อืม
หอยเชอรี่
เชอรี่
มาผสมพันธุ์กับหอยโข่งค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
หอยเชอรี่ใช่ไหม
มีคนเล่าอย่างนั้นนะแต่ ไม่รู้ขนาดไหนหรอก
แล้วเห็นว่าชาวบ้านก็
เก็บไปกินอยู่
มาขอเอาไปขาย
ค่ะมาขอซื้อเข้าไปกินแต่บอกว่า
มาขอซื้อข้าวไปกิน
ค่ะแต่บอกว่าไม่ได้เพราะว่าเรา ไม่ได้ฆ่าสัตว์แล้วก็ไม่
ไม่สนับสนุน
อ่าไม่ ไม่อยากมีสวนให้เขา กินสัตว์นะคะก็เลยบอกว่า
แล้วอย่างนี้
ถ้าเขาอยากเก็บเอง
เชิญชวนให้เขามาเก็บเองได้ไหม
ไม่ไม่ชวน
ไม่ชวนเนาะ
ก็เขามาเก็บก็บอกว่าแล้วแต่จะพิจารณาเอาเองนะ
อ๋อถ้าเขาจะมาเก็บใช่ป่ะก็ให้เขาพิจารณาเอาเอง
ใช่ ว่าจะเอายังไงแต่ว่าพวกเราไม่เก็บให้
อืม
ต้องคิดเอาเองแล้วกันว่าจะยังไง <laughs> จะได้ไม่แบบว่ามีส่วนในการฆ่าสัตว์
แต่ถ้าแต่ถ้าอย่างแปลงที่กำลังลง ลงนาแบบนี้ค่ะ
แปลงที่กำลังดำเหรอคะ
เราก็จะไม่เราก็จะปล่อยไปเลยใช่ไหมคะคือผ่านการเก็บแล้วที่เหลือก็เหลือหอยก็อาจจะเหลืออยู่
ใช่แต่ว่าเหลือเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ต้องเก็บโดยการเอา เอา ลูกมะละกอใบมะละกอใบชะยาน่ะใส่แล้วเราก็เก็บค่ะเก็บที่เหลือให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
อ๋อ
ถ้าไม่เก็บเนี่ยมันก็จะกุดหมดเลย
เอาใส่โรยๆไปใช่ไหมคะ
ไม่โรยค่ะเอาไว้เป็นจุดๆถ้าโรยไปเนี่ยเขาจะสเปะสปะเราก็จะหาจุดเก็บไม่เจอ
อ๋อเขาจะมาเขาจะมากิน
ใช่เขาจะมาลุมกินตรงที่เราวางไว้
อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มะละกอนี่ใช่ไหมคะที่เราเตรียมไว้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อมะละกอที่เตรียมไว้สำหรับ สำหรับแปลงแปลง
สำหรับ
แปลงที่ปลูกแล้ว
ค่ะ อันนี้
ก็จะวางไว้เป็นจุด
อันนี้เริ่มทดลองว่าถ้าเอามะละกอเนี่ยมันจะขนาดไหนแต่ถ้าเป็นใบมะละกอเนี่ยเขาจะชอบกินก็จะมาเกาะใต้ใบเต็มเลยแล้วก็ ไป เก็บเก็บเอาตรงนั้นแล้วก็ส่วนที่อยู่ อยู่ในดินเนี่ยอยู่บนดินตรงจุดที่มีใบมะละกอเนี่ยก็เยอะเหมือนกันแล้วก็โกยโกยโกยใส่นี้มันจะได้ไม่ต้องไปรบกวนข้าวเวลาข้าวเขาต้นเล็กใช่ไหม
ๆอืมอืมอืม
ถ้าเราเดินไปเนี่ยก็มีโอกาสย่ำหรืออาจจะยุบตัวลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เลยต้องหาจุด
แล้วก็พื้นก็เรียบแล้วเนาะบอกก็เป็นไปตามแต่แต่ถ้าแบบนี้เอ้าถ้าเราคิดแบบขี้เกียจนะคะ
ค่ะ อืม
เอามะละกอเอาอะไรมา วางไว้แถวนี้ก่อนปลูกละ
อ๋อ เออเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันก็ย่
อ๋อเดี๋ยวเราก็ย่ำทำให้กระจัดกระจายอีกเนาะ
ำค่ะ แล้วก็
อ๋อก็
มันไม่รู้ตำแหน่งถ้าเวลาที่
ก็ทำก็ทำก็ก็เหมือนที่อาสุดาบอกเมื่อครู่นะคะมันมันมันไม่มีสูตรตายตัว
ใช่มันไม่มีสูตรอะไรแต่ตัว
จะชวนพี่น้องมาบวรมาโฮมแฮง
มันก็ยากอีก
ก็ เพราะว่ามัน
คือไม่รู้จะให้เขาทำอะไร
มันมีอะไรที่ที่ต้องทำ
ที่มันเปลี่ยนแปลง
เหมือนว่าทำนาทีต่อนาทีปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่าจะเป็นแบบนี้พอเป็นแบบนี้เราก็เก็บอะไรเงี้ยเราเอาใส่ประสบการณ์
ก็คิดแต่ว่าเออเอาน้ำลงแล้วก็คือฆ่าหญ้าหมักวัชพืช อย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะ
เออ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่ที่เคย
ไม่ใช่ค่าหญ้ามันเป็นการเอ่อทำให้ ทำให้พืช เป็นเป็นปุ๋ยนะคะ
เป็นปุ๋ยอืมค่ะ
ค่ะ
ทำให้พืชเป็นอินทรีย์วัตถุที่มีค่าต่อต่อแปลงนาของเรา
ใช่
เราต้องไม่ฆ่าใครเนาะ
<laughs> เมื่อวานนี้เก็บหอยไปก็มีความรู้สึกเออเราเก็บหอยในขณะที่น้ำน้ำกระเพื่อมอ่ะเป็นคลื่นอ่ะอู้เมาหัวมึนหัวตาบอกว่า
เฮ้ย
ตาบอกว่าโอ้ยทำไมมันมีอาการวิงเวียนคล้ายจะเป็นลม <laughs> บอกว่า พี่ก็เป็น เพราะว่ามันเป็นคลื่นไงคะแล้วทีนี้ก็มาคิดว่าเออ หอยเนี่ยเราก็ไม่ต้องรีบเก็บหรอกแต่ว่าตัวหอยเยอะมากก็เลยมีมีความรู้สึกว่า เราไม่ต้องไปรีบร้อนเก็บเขาหรอกเขาก็ แค่หากินไปวันๆแล้วก็ค่อยๆเก็บ ไม่ต้องมองไกลนะคะไม่ต้องหูนู่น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 อะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
มองแค่ตรงที่เราเห็นแล้วก็เก็บแล้วก็เก็บด้วยความ ไม่ขี้โลภของเราอะนะคะ
ความผาสุก
เออไม่ขี้โลภ แล้วก็ จิตที่เราไม่คิดจะเบียดเบียนเขาน่ะมันก็ทำให้เรานิ่งแล้วก็ มันก็ไม่มึนหัวนะคะ อาการเวียนหัวมันก็ดีขึ้นจริง
เนาะ
ก็คือต้องอาศัยผัสสะที่มันมีนี่แหละ <laughs> เป็นประโยชน์ <laughs>
เพราะมันใช้พลังงานอย่างน้อยก็ใช้พลังงานในการจัดการว่าจะจะเก็บยังไงจัดการยังไง
เปล่าอะไร ใช่ ใช่คือจิตมันปรุงไปในทางลบไงแต่ถ้าเราคิดในเชิงบวกเนี่ยเราคิด
อืม
และเราก็ เราก็ไม่เขาเรียกว่ามันไม่ได้อาฆาตอะเนาะมันไม่ได้คาดว่าหูยนี่จะต้องเก็บให้ได้เยอะๆอะไรเงี้ย ก็ทำตามเหตุปัจจัยเอาเท่าที่ได้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วก็วาง ไปวันๆค่ะ
ค่ะ อ๋อ แล้วในขณะเดียวกันก็ไม่อยู่ตรงนี้ได้ได้นานด้วยใช่ไหมฮะต้องวิ่งไปไล่นก
ค่ะ อ๋อวิ่งไล่นกไม่ล่ะค่ะก็ไล่นกก็มีคนไล่ให้พวกเขาจะไล่
อ๋อทีมทีมงานก็เราก็จะมีคนช่วยไล่นกอยู่
ค่ะก็แบ่งกันแล้วก็แบ่งแบ่งงานกันทำ ค่ะ สมมุติว่าเออเหนื่อยแล้ววันนี้ก็ ไปทำอย่างอื่น อย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ชเราก็ไม่ได้จมอยู่กับการเก็บหอยตลอดเวลาหรือทำอะไรตลอดเวลามันก็ต้องรีแลกซ์ไปทำอย่างอื่นบ้าง แล้วก็ดูตามความเหมาะสม ตามกาละ อย่างถ้า บางวันอากาศร้อนมากตอนกลางวันเราก็ไม่เก็บ แล้วก็ตอนเช้าบางที มันหนาวจัด เราก็ไม่เก็บ อะไรเงี้ยค่ะ
แม้จะเขาจะกินไปบ้างเป็นครึ่งครึ่งนา
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ปล่อยเขากินไปเพราะว่าเราจัดการได้เท่านี้แล้วเขาก็ เขาก็ยังไงล่ะเขาก็เลี้ยงชีพเขาน่ะเนาะ
แล้วแล้วทีนี้นานี่มันเป็นนาส่วนกลางต้นทุนการลงทุนอะไรเป็นเงินส่วนกลางหมดเลยแล้วทีนี้ถ้าเกิดได้มีคนต่อว่าไหม
เออ
เอ๊ะทำไมไม่เก็บ
ก็มีต่อว่าก็ไม่เป็นไร
ทำไมไม่จัดการหอยทำไมต้องนั่นแล้ว
อ๋อไม่มีใครว่าแล้วค่ะมันไม่มีใครว่าให้หรอกค่ะ
ทำยังไงล่ะคะ
ถึงจะว่าเราก็ทำใจเพราะว่าเราทำได้
แล้วว่าแล้วว่าไม่ได้ยินแล้ว
ว่าว่าก็ไม่เป็นไรถึงว่าได้ยินก็ไม่เป็นไรเพราะเราทำได้เท่านี้เขา มันทำได้ไงได้ <laughs> พยายามที่สุดแล้วค่ะแล้วก็วางซะเราก็ไม่ต้องไปถือสา เขาก็หวังดีของเขานั่นแหละค่ะ เราก็ไม่ต้องเก็บมาทุกข์เพราะมัน มันไม่มีมันไม่ใช่เหตุอะไรที่เราจะต้องไปทุกข์กับคำพูดคนน่ะนะคะ
แล้วทำทำ ต็มที่ตามกำลังที่เราได้มี
ใช่ค่ะ แล้วก็เรียนมาแล้วเนาะอาศัย การงาน เดินในมรรคองค์แปด เป็น สัมมากัมมันตะ แล้วก็ อันนั้นก่อน แล้วก็เรียนตามมรรคองค์แปดอะ ทิฏฐิสังกัปปะวาจากัมมันตะอาชีววายามะ เราก็ต้องทบทวนว่า ให้มันครบทบทวนว่ามันครบหรือเปล่าสิ่งที่เรา
พื้นฐานการปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพ่อครู
ใช่ค่ะ ก็เรียนแล้วก็ต้องใช้เป็นประโยชน์
<laughs> ก็จะได้พ่อครูก็จะได้ ไม่ไม่เป็น ไม่เป็นไอหลายทีนะเป็นไอทีเดียว
เออเออใช่
<laughs> เป็นไอที
เราก็จะได้ไม่เป็นกับจับกังแบกลังทองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องขอบคุณหอยด้วยนะที่มันเป็นองค์ประกอบไหม
<laughs> ค่ะก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่
คุณหอยขอบคุณนก
ค่ะ
ที่มันเป็นองค์ประกอบ
ใช่
งาน เข้าห้องเรียนได้วิชาคำยอด
ขอบคุณสัปปายะสี่
เนาะ
ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีทั้งนั้นแหละ เพื่อให้เราไปสู่การหมดกิเลส
เอาเลยสิโอเคแบบนี้
<laughs>
<laughs> โอเค
ค่ะ
ปรากฏว่าได้เกือบเต็มแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวต้องพาเธอไปเคลื่อนย้ายเคหสถานของเธอ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปอยู่ที่
ที่บุ่ง ตรง
ที่บุ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะตะกี้เรียกว่า
กุดหอยค่ะ
กุดหอย
ค่ะ
กุดหอยคือแหล่งที่อยู่ของหอย
แหล่งน่าจะเป็นแหล่งที่อยู่ของหอยสมัยก่อนเพราะว่า ถ้าเป็นกุดหอยได้เนี่ยแสดงว่าน้ำ
อืม
น่าจะเป็นน้ำที่ขังอยู่ตลอดปีนะคะหอยเขาถึงจะอยู่ได้
อืมใช่ใช่ที่นักโบราณคดีขุดเจอซากหอยอะไรที่เป็น องค์กองที่เป็นเยอะแยะอย่างนี้ก็ก็คือมีหลักฐานเนาะว่าตรงนั้นเป็นแหล่งน้ำเป็นอะไรมาก่อนเนาะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นี่ก็เป็นองค์ความรู้ของเด็กบ้านนอก <laughs>
ของเด็กบ้านนอกโอเคค่ะถ้าอย่างนั้น
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มีอะไรเพิ่มอีกไหม
เออ
ช่วยกันเก็บหอยต่อ
เดี๋ยวไปดูเขามั่งถ้าเหนื่อยก็ไปดูเขามั่ง แล้วก็ถ้า ถ้ายังไงล่ะถ้านึกขึ้นได้ว่าตรงไหนอะไรควรทำก็ไปทำเท่านี้เลยค่ะแต่ว่ามันเป็นองค์ประกอบรวมของการทำนาค่ะ
จุดๆไปเป็นองค์ประกอบรวมของการทำนานะคะ
ทำนาแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ค่ะก็เป็นการองค์ประกอบรวมของการทำนาแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ค่ะเพราะมันจะต้องอาศัยกันพืชเขาต้องอาศัยกัน
แล้วก็ ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าเรามุ่งแต่ทำอย่างนี้ ต้นต้นกล้วยต้นมะละกอเราก็ต้องรดน้ำ
อือฮึ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเอ่อ การยกช่วยช่วยทีมงานนะคะยกเอ่อแปลงเล็กแปลงน้อยที่มาใส่
ค่ะ ก็จะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะ เป็นการช่วยเหลือทางจิตวิญญาณญาติพี่น้องนะคะ
อือฮึ องค์ประกอบทุกอย่างเลยนะคะก็ต้องขอบคุณพ่อครูเนาะที่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ถ่ายทอด
เคล็ดวิชาให้อย่างดีเลย
วิชา เคล็ดวิชา ทำวิชาให้เราได้อย่างดี
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำให้เราจัดสรรเป็นองค์ประกอบแล้วมาทำงาน โดยเฉพาะ <laughs> อะไรนะ
ค่ะ
งานที่เป็นกระดูกสันหลังของชาตินะคะและโดยเฉพาะปีนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นปีที่รวงทองแพงนะคะ
แพ้แพ้แรงคนจนโลกุตระ
รวงทองแพง แพ้แรงคนจนโลกุตระค่ะ ก็ยืนยันนะคะว่ารวงทองตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นในเร็วๆนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คอยติดตามดีกว่าเนาะอีกสี่เดือนนะคะ
อีกสี่เดือน ค่ะ
มีทั้งรวงทองของข้าวเหนียวข้าวเจ้า นะคะ
ค่ะ
ในพื้นที่
ในพื้นที่สี่สิบ
เกือบสามสิบ
เอ่อพื้นที่ทั้งหมดสี่สิบไร่แต่ว่าที่เป็นเนื้อนาจริงๆมีประมาณยี่สิบเก้าไร่สองงานกว่าๆค่ะ
อืมที่เก้าไร่สองงานนะคะก็ตีเป็นสามสิบเลยแล้วกันเนาะดังนั้นอีกสิบไร่เท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ที่เราจัดสรรให้เป็นช่องทางการการเดินทางการปลูกพืชแซม
ค่ะ
ค่ะ ก็นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของชาวเรานะคะ ชาวบ้านราชธานีอโศกนะคะ
ค่ะ
บนพื้นที่นาคำยอด ค่ะ วันนี้ก็ขอรายงานไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
และเดี๋ยวจุดอื่นๆก็จะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะนะคะสำหรับท่านที่สนใจในวิถีของชาวอาริยชนนะคะทำงานบนศีลห้าเป็นอย่างต่ำ
ค่ะ
นะคะ อย่างน้อยเลยนะคะอย่างต่ำสำหรับศีลต่อสูงต่อต่อไปเราก็จะกระเถิบไปนะคะ
ค่ะ
ในการเพื่อเอ่อฟื้นฟูแล้วก็พัฒนา
ค่ะ
ร่างกายชีวิตจิตวิญญาณของเราก่อนนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมทั่วไปมีอะไรเสริมไหมคะ
เออไม่มีค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเราทั้งคู่ก็ขอลาแค่นี้เลยนะคะ
ค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ ได้ค่ะ อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวอะไรคะนี่
เขียดจนา
เขียด เขียดตานา
เขียดจนา
เขียดจนา
ค่ะ
เอาไปเอามาจากไหนแล้วคะ
นี่แหละค่ะตรงที่ ไถนี่แหละค่ะที่นา
ไหนนะคะ
ที่ไถมันหมกอยู่ใน
อืม
อยู่หมกอยู่ใน ตรงขยะนะคะเพราะว่ามันจะได้อบว่าจะไปไว้ตรงไหนดี
อ๋อ อ๋อแต่หามุมหามุมเก็บใช่ไหมคะว่าจะเอาเขาไปเก็บไว้ตรงไหนใช่ไหมคะ ค่ะตรงนี้ก็เป็นอีกทีมงานหนึ่งนะคะ เมื่อครู่ที่อาสุดาเล่าให้ฟังก็คือ อาตักนะคะอาตักก็จะดูแล ไล่นกค่ะ เดี๋ยวไปดูเลยนะคะ อ๋อ ไม่มีนกตะกี้ตะกี้เห็นว่าลองลองสาธิตให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ สาธิต <laughs> สาธิตการไล่นก เนี่ยค่ะ ก็จะมีมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะอาตัก ค่ะเจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
ก็วันนี้อาตักทำหน้าที่ไล่นก
ค่ะ
มีกี่จุดบ้างนะคะ ไล่ตรงนี้
มีสามจุดค่ะ มีสามแปลง
ไล่นี้ เส้นนี้นะคะเส้นหนึ่งก็ไร่หนึ่งเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ แล้วก็เส้นนี้ โอ้โห
ค่ะ สามเส้น
จัดว่าอยู่อยู่จุดศูนย์กลางเลย
ค่ะ <laughs>
ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้เลย
แล้วมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือฉิ่งค่ะ
อ๋อชิง
ถ้า ถ้ามันดื้อมากเราก็ใช้ฉิ่งช่วยค่ะ
แล้วมันจะหนวกหูเราไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะมันเพราะดี
ไหนนะคะ
<chuckles>
นี่แหละคะถ้ามันดื้อมาก
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
โอ้ไม่หนวกหูใช่ไหมคะ
คงจะแหลม มัน มันเสียงมันแหลม มันสะบาดหูนกอะค่ะ <chuckles>
อ๋อแต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้ไปตามสายเชือกใช่ไหมคะมันก็ไป
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหอ๋อ
ใช่ค่ะ
ถ้ามันดื้อมาก
ค่ะ
มีด้วยใช่ไหมคะเขย่าแล้วไม่ไป
มีค่ะ ไม่ยอมไปค่ะ
ไหนนะคะอย่างอย่างด้านนี้ด้านนี้เนาะอย่างเขย่า
ค่ะ
ดังไม่พอ
ค่ะ
มันก็ต้อง
<chuckles> อาศัยเสียงสอง
ใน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 อ่ะอ่ะลองเขย่าดิแล้วพาวตีดิอ่ะลองเอาทั้งคู่เลยได้ปะ
ค่ะ <chuckles>
ไปพร้อมๆกันนี่ก็ยิ่งจะดีเนาะแต่ทีนี้มีสองมือเนาะ
<laughs> ค่ะ
มีสองมือก็เลยโอ้โหนี่เป็น
<chuckles>
ตรงนี้นะคะก็เป็น
จุดไล่นก
จุดไล่นก
มีเตียงนอน
ค่ะ สรุปแล้วตรงนี้เป็นจุดไล่นกนะคะเป็นสามแยกนะคะสามแยกตรงนี้แล้วก็
สบาย <chuckles> ค่ะใช่ ค่ะ
นี่สองนะคะแล้วก็นี่สามอ่าแล้วนี่กล้องนะคะแล้วทีนี้พอเหนื่อยนักเรานกไม่มาเราก็จะอ่าเอนกาย <laughs> เพื่อสุขภาพเนาะ
นี่ค่ะ <chuckles> ใช่ ใช่ <chuckles> ใช่ <chuckles> เตียงสบายด้วยค่ะ
<laughs> คือ
ไม่ต้องซื้อ <chuckles>
โหเตียงก็สบายด้วยนะคะไม่ต้องซื้อ
ค่ะ <chuckles>
ก็ตรงนี้นะคะนั่งพักนั่ง
<chuckles> ค่ะ
นี่อาหารก็มีนะคะ
ค่ะ <chuckles>
เห็นไหมคะอาหารก็มีก็คือ
มะละกอ
มะละกอนะคะแล้วอย่างที่
เปลือกที่เหลือเราก็โยนใส่นา หอยจะมากินค่ะ
หอยจะมากินแล้วเราก็โยนเป็นจุด
ค่ะเราเราก็ไปค่ะใช่
เพราะว่าอย่างที่เมื่อครู่อาสุดาเล่าให้ฟังแล้วว่าเอาเอาใบด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
หอยมากินกินแล้วก็จะเกาะไป
ค่ะ ใช่
เกาะอยู่นะคะอันนี้ก็จะกินนี่เกาะเป็นบ้านบ้านให้หอยเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ <chuckles>
แล้วเราก็ค่อยเคลื่อนย้ายหอยไปอยู่ที่กุดหอยที่เขาบอกนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สระใหญ่
ค่ะ
ในนาของเรานี่เอง โอเคค่ะก็ต้องอันนี้นี่หว่านกล้าไปแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ หว่านแล้วต้องคอยเฝ้าค่ะ
กำลังโอ้นี่ นี่ไงกำลังขึ้นเลยนะคะ
ค่ะกำลังขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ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 
ต้องเฝ้าอยู่สองอาทิตย์อะค่ะ
ต้องเฝ้าอยู่สองอาทิตย์กับสามแปลงนี่นะ
ต้องไล่อยู่สองอาทิตย์ค่ะ
อืม ไล่อยู่สองอาทิตย์ กำลังขึ้นเลย
แต่ช่วงขึ้นมีรวงก็ต้องทุกวันนะคะ
อ๋อถ้ามีร่วงต้องทุกวัน
มีรวงมีรวงข้าวขึ้นนะคะ เพราะนกมันจะมากินข้าว
อ๋อช่วงแตกรวงใช่ไหมคะแต่ช่วงกำลังเป็นกล้าก็หอย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้
<chuckles>
ทั้งหอยทั้งวัชพืชค่ะค่ะขอบคุณอาตักมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ก็จะเห็นการทำนาที่นาคำยอดนะคะที่พอจะสรุปคร่าวๆนะคะพอที่ได้ทราบข้อมูลมาจากอาสุดาที่เล่าให้ฟังเมื่อครู่ค่ะก็เห็นบอกว่าเตรียมแปลงแต่ละแปลงอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะคะคือเริ่มตั้งแต่ไถก่อนนะคะไถไถให้แห้ง ไถในดินที่แห้งเนี่ยแหละค่ะพอไถปรับพื้นดินปรับอะไรแล้วก็เอาจุลินทรีย์วัตถุนะคะมาใส่นะคะผสมกับน้ำแล้วก็ใส่พอใส่แล้วอีกสัก สักไม่กี่วันนะคะก็มาไถคราดกันอีกทีหนึ่งนะคะก่อนที่จะปล่อยน้ำลงแล้วก็แช่หมักไว้นะคะรวมแล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ แล้วพอก่อนพอตรงนั้นแล้วในส่วนที่หว่านกล้านะคะ ส่วนที่หว่านกล้าก็ในสองอาทิตย์นะคะอาตักก็จะมาไล่นกด้วยค่ะนะคะแล้วส่วนที่แปลงที่เตรียมไว้ เตรียมทำลายวัชพืชซึ่งเราคิดว่าเป็นหญ้าอย่างเดียวพอตอนหลังแล้วปุ๊บก็มีหอยขึ้นมาด้วยนะคะในขณะที่อากาศแปรปรวนนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอากาศไม่คงที่แบบนี้นะคะการเจริญเติบโตของหญ้าเอ่อของกล้านะคะที่เตรียมไว้ก็ ก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วในขณะเดียวกัน การหอยก็เหมือนกันนะคะ หอยอากาศเย็นอากาศเปลี่ยนแปลงก็มีการปรับอีกเช่นกันนะคะก็เลยมีการปรับกันอยู่เรื่อยๆนะคะพอปลูกข้าวไป หอยที่ยังตกค้างอยู่ก็เอามะละกอนะคะกับใบมะละกอเอาไปไว้ให้เขาเป็นจุดๆนะคะเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายเข้าไปยัง กุดหอยนะคะก็ตามที่อาสุดาได้เล่าให้ฟังเมื่อครู่นะคะรวมทั้งอาตักนะคะแล้วก็พี่น้องเราทั้งอาน้อยร้อยล่าและน้องฟลุกนะคะและอาทานศรัทธาที่มาช่วยกันเป็นทีมของนาคำยอดตรงนี้เขาก็จะมีเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังในแต่ละวันแต่ละวันค่ะถ้าเช่นนั้นวันนี้เราก็ขอรายงานด้วยเพียงแค่นี้ก่อนนะคะในการเรียนรู้การทำนาแบบไร้สารพิษนะคะกับชีวิตทุกชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะทั้งพืชทั้งสัตว์และก็ทั้งคนดินน้ำฟ้าคนนะคะแล้วก็สิ่งมีชีวิตทุกสรรพสิ่งก็จะอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกนะคะในองค์ในองค์ประกอบของการอยู่ร่วมกันในยุคโควิดและทุกคนก็ปลอดภัยด้วยเช่นกันค่ะก็วันนี้ดิฉันฝนพราวไพรบุญรวมและทีมงานบุญนิยมทีวีก็ขอรายงานด้วยเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ